วันนี้ธรรมะของหลวงพี่ตอนที่2มาแล้วนะคะ ชื่อตอนว่าอยากรวย
หลวงพี่ฉันเช้าเสร็จแล้วสายตาก็เหลือบเห็นกำนันสันเดินเข้ามา หลวงพี่ทำยังไงถึงจะรวยได้ ผมซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูกสักงวดนึง หลวงพี่พอจะมีเลขเด็ดให้ผมบ้างไหมครับ
มีสิกำนันถ้ากล้าถามกันสักขนาดนี้ หลวงพี่ก็จะจัดให้ หลวงพี่จะให้เลขอะไรผมครับ รีบให้มาไวๆเลยครับ ผมจะได้รวยๆสักที โยมที่หลวงพี่จะให้เนี่ยไม่ใช่ตัวเลขนะ ไอ้ที่หลวงพี่ให้ไปเนี่ยไม่เหมือนกับที่เองไปไล่จับกบจับเขียดจับคางคกเอามาขูดแล้วทาแป้งแล้วนะอันนั้นมันเป็นการทรมานสัตว์สงสารมัน อ้าวไม่ให้ไปขอแล้วจะรวยได้ยังไงล่ะครับ รวยได้สิที่หลวงพี่ให้เนี่ย ให้ด้วยสัมมาอาชีวะอาชีพที่สุจริต สมัยนี้คนหวังรวยทางลัดกันเยอะ ถ้าเราฐานะร่ำรวยมาก่อนก็ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ ขอวิธีที่ทำให้ตัวเองรวยแบบถาวรคือขยัน ต้องคอยรับสติปัญญาให้คมเข้าไว้ ใช้สมองให้ฉลาด สองมือนี่แหละทำงานอย่างขยันขันแข็ง ทำให้รวยได้โดยที่ไม่ต้องไปทัวร์กลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์8วัด9วัดเลยนะ แล้วก็วัดที่มีพระใบ้หวยบอกอยู่เนี่ยอย่าไปเที่ยวเล่นเลย เพราะถ้าวัดเขามีเลขเด็ดจริงเขาเอาไปแทงเองดีกว่าเขาจะมาให้เราไว้ทำไม ความรวยมันมีอยู่ในตัวเราเองนี่แหละ หาให้เจอแล้วกัน จะหาให้เจอยังไงล่ะครับหลวงพี่ อ้าวก็ถ้าเราอยู่เฉยๆเราจะไปรวยได้ยังไง ให้เราใช้สติปัญญา ใช้มือทั้งสองข้างของเรานี่แหละ บอกไปทำมาหากิน ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำแล้วนิ้วมือเราแตก หรือว่าหยาบก้านนั่นแสดงว่าเรากำลังจะรวยแล้ว นี่เปรียบเทียบให้ฟังนะ จะเลือกแบบไหนล่ะ รวยเงินรวยทอง รวยความดีรวยความสุข รวยได้ทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าใช้ตัวเองให้รวยได้เป็นไหม สาธุครับหลวงพี่ อ้าวจะรีบไปไหนล่ะ หลวงพี่ถามผมก็รีบจะไปหาความรวยที่หลวงพี่บอกผมไงครับ เดี๋ยวไม่ทันเลขออก เจริญพรกันแล้วกันนะโยม แม้จบซะแล้วนะคะ เรื่องกำลังสนุกเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันนะคะ ว่าตกลงกำนันจะรวยสมใจอยากไหม ติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอความสวัสดีมีสุข จงมีแด่ทุกท่านนะคะ